เหมือนคนหัวโนต้องใส่ยางให้ตรงสเปคเขาไม่รับประกันช่วงล่างมีโอกาส สวัสดีครับวันนี้ครับ Porsche Cayenne มาเปลี่ยนยางกับเราเราเลือกยางเป็น Pirelli P zero นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสเปคเดิมของ Porsche นะครับมาดูนี่เห็นไหมมันจะมีเขียนอยู่ที่ยางเลยว่า N0 N0 เนี่ยคือถ้าเป็นสเปค N เนี่ยคือสเปค Porsche หมดอันนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นขึ้นอยู่กับตัวของยางนะครับแต่ถ้ามี N แบบนี้ก็คือสำหรับยาง Porsche เพราะฉะนั้นเราใส่ยาง Porsche ที่ตรงรุ่นไปประกันของรถคันนี้นะครับเป็นรถโดย AAS ประกันเขาไม่หายแน่นอนไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างหรือระบบถุงลมต่างๆเพราะเรา service แบบเรารู้จริงครับ โอเคครับในส่วนของการเปลี่ยนยางของ Porsche หรือ Porsche Cayenne นะครับผมทุกครั้งนะครับก่อนเราจะเปลี่ยนยางหรือทุกครั้งที่เราจะต้องยกรถนะครับหรือการ service Porsche นั้นเป็นรถที่พิเศษนิดนึงคือจะต้องทำการเข้า jack mode ถ้าไม่เข้า jack mode มันจะเกิดความเสียหายกับตัวโช้คได้เพราะว่าโช้คมันเป็นโช้คถุงลมใช่ไหมพอเรายกรถขึ้นปุ๊บเนี่ยถุงลมมันขยายแล้วก็เซ็นเซอร์มันขยายเพราะฉะนั้นพอเซ็นเซอร์ขยายถุงลมมันขยายปุ๊บเนี่ยเซ็นเซอร์มันขยับพอตำแหน่งมันเพี้ยนเนี่ยตัวรถมันจะสั่งให้ปั๊มลมปั๊มเข้าตัวโช้คถุงลมมากขึ้นจนเกิดความเสียหายกับโช้คถุงลมได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะทำการ service เจ้า Porsche Cayenne จะต้องทำการ activate jack mode ก่อนนะครับ activate jack mode ก็ง่ายๆขึ้นไปกดตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะกด activate jack mode ได้เลยนะครับปึ๊บนะครับ activate jack mode เรียบร้อยนะครับผมเพื่อเป็นการบอกว่าเราจะยกคันนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมยกพร้อม service แล้วนะครับสำหรับคนไหนที่จะเปลี่ยนยาง Porsche ว่าจะทำรถตัวเองฝากไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะ Cayenne นะครับเพราะมีประวัติโช้คเสียหายกันมาแล้วอันนี้เราไปอบรมมาที่อบรมบอกเลยว่าไม่ทำมีโอกาสเสียหายแน่นอนยังไงฝากไว้ด้วยเวลาเราจะเปลี่ยนยางเจ้า Porsche Cayenne นะครับไปเอามาให้ดูใครแบบอาจจะไม่ค่อยได้เห็นยางบวมใช่ป่ะเหมือนคนหัวโน เห็นป่ะอันนี้เกิดจากการกระแทกแน่นอนเพราะว่าอะไรนี่ดูดิมีรอยด้วยเห็นป่ะ มีรอยกระแทกด้วยเนี่ย นี่แล้วก็เนี่ยเห็นป่ะตอนมันกระแทกอ่ะยางมันไปกดกับผิวล้อแม็กเห็นไหมเห็นไหมเห็นรอยตรงนี้ไหมแต่อันนี้ไม่ได้เป็นรอยกินลึกนะเดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดให้ลูกค้าแล้วกันถ่ายรูปทุกล้อเลยนะเพราะล้อเขาไม่มีรอยนะไปไม่มีรอยก็ต้องมาไม่มีรอยอันนี้คือมาตรฐานแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้อยู่ในประกันแล้วเพราะว่ายางเขาใช้มาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นยางติดรถยางนี้ตั้งแต่ออกรถมาเลยเขาเพิ่งเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้รับความคุ้มครองเพิ่มอีก1ปีสำหรับยางถ้าเกิดมีการบาดบวมแตกและให้ดูอีกอย่างหนึ่งยางเดิมเห็นป่ะนี่ยางเดิมนะเห็นสเปคป่ะนี่ยางเดิมติดรถมาจากโรงงาน Pirelli นะสเปค N0 เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นเราใส่สเปค N0 เหมือนเดิมนะครับเป็นตรงสเปคของ Porsche นะครับเพราะเวลาเราเปลี่ยนยาง Porsche พวกเล็กๆน้อยๆพวกนี้ต้องดูนะเพราะว่าบางทีเกิดว่าเราไม่ใส่ยางสเปคของ Porsche ไปแล้วเนี่ยเกิดอยู่ดีเขาไม่รับประกันช่วงล่างขึ้นมาอ่ะเขาบอกว่าใส่ยางผิดสเปคเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเน้นเลยนะครับว่าเวลาเราใส่ยางพวกนี้ต้องใส่ยางให้ตรงสเปคเป็นสเปคแบบเดิมนะครับ
ยางหน้ายางหลังทำไมมันไม่เท่ากันอะ
รถขับหลังส่วนใหญ่ทั้งหมดยางหลังจะใหญ่กว่ายางหน้าเพราะว่าเขาต้องการ traction ในการขับแต่ไม่เสมอไปนะเดี๋ยวเฮ้ยทำไมรถขับ4ยางหลังก็ใหญ่กว่าเขาทำอัตราส่วนการลงแรงอ่ะเขาเรียกว่าเอาแรงม้าลงพื้นอ่ะ60-40 หลัง 60 หน้า 40 เพราะฉะนั้นยางหลังก็จำเป็นต้องใหญ่กว่าหน้าซุปเปอร์คาร์หรือว่ารถแรงๆต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นขับหลังหมดหรือเป็นขับหลังเพราะว่าเขาต้องการ traction ในการขับขี่ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่สนใจยาง Porsche เรามีให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cayenne Carrera นะครับผม Taycan นะครับมีหมดเรายินดีดูแลติดต่อเข้ามาหาได้นะครับ เราขายนะครับ นอกจากเราจะมาบอกว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีเรายังขายด้วยนะ แล้วก็ทั้ง 4 เส้นนี้เรารับประกันอุบัติเหตุบาดบวมแตกนะครับ เสียเปลี่ยนฟรีให้นะครับ รับประกันให้ 1 ปีเต็มผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้
Okay.
Porsche เหมือนกันนะครับ หรือ Porsche เหมือนกันก็ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับ Porsche ก็มาคุยกันได้ครับ เรากลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วสนใจติดต่อเข้ามาหาได้ครับที่วัชรพลออโต้ครับอ้อลืมเรามีโปรโมชั่นนะครับผ่อน 0%ให้อีก 10 เดือน ถ้าเกิดคนไหนนะครับสนใจจะใช้โปรโมชั่นผ่อน 0%แจ้งเข้ามาได้นะครับ รับบัตรเครดิตทุกรายการกรุงศรี KTC กสิกรทุกบัตรอยากได้ตัวไหนนะครับ มาผ่อน 0%นะครับ 10 เดือนไม่คิดดอกเบี้ยนะครับผมทั้งหมดนี้ฟรีค่าติดตั้งฟรีค่าแรงทั้งหมดครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
Okay.
สวัสดีครับ
BeatStars.com. BeatStars.com.